โอ้วันนี้ชีต้ามาซื้อรองเท้า ของดาเต้
แม่สายเหนียวค่ะ
อืมลูกหนูเลือก โอ้อันนี้ใส่กล่องเหรอคะมามาใส่กล่องมาหนู อ๋อ ชีต้าเลือกคู่ไหนไหนดูย่าดู อืมคู่นี้ใช่ไหม หนูเลือกมาจากไหน โอ้เลือก
ตรงนั้นค่ะ
เลือกมาจากนี้ ไหนนะ ตรงไหนเนี่ยหนู โอ้ <laughs> เออ
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย
เออจ่ายเอามา มาเอากับปู่แล้ว มา
อันนี้ไม่ต้องงงนะพี่เปียก
อาปู่ใส่กล่องอันเก่าให้หนูแล้ว นี่ อ่ะ อืม ได้แล้วใช่ไหม เอาอันเก่าใส่กล่องแล้วอ่ะอันนี้ใส่ถุงลูกใส่ถุงก็เอากลับบ้านนะคะ เอาให้พี่เอาให้พี่ใส่ถุงกลับบ้าน
ชื่ออะไรนะคะคุณ
เออ อ่าชื่อน้องชีต้าจ้ะ น้องชีต้า
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ
อ่ะให้เขาขอบคุณก่อน
อ๋อหนูจะเอาเหรอคะ
อ่า
อันอันนี้ไม่ใช่อันนี้
อ่ะขอบคุณแล้วลูกแล้วขอบคุณขอบคุณก่อนลูกชีต้าขอบคุณ เอ้
อุ้ยเก่งจัง
ย